สวัสดีครับพี่น้องครับสำหรับผู้ติดตามช่องลูกข้าวเหนียวชัยสารครับผม วันนี้พาบ่าววาทีครับมาหาเลาะงัวนะครับ มาเบิ่งงัวอยู่ ข้างถนนนะครับข้างถนนดำนะครับเส้นอำเภอพยัคฆ์สตึกนะครับ เห็นงัวงามครับก็เลยแวะมาเบิ่งนะครับเดี๋ยวจะพาพี่น้องเบิ่งว่าคุณตาวัยเกือบ 80 ปีเพิ่นเลี้ยงงัวงามอยู่ข้างถนนครับเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งรายละเอียดนำกันครับผมเดี๋ยวเบิ่งนำกันครับผม
บ้านโนนจตุบ่
บ้านโนนจตุ
ว่าหยัง
บ่เขียนเด้ไปเขาเขียนเลย
ตำบลยังพอเนี่ย
ฮะ
ตำบล
บ้าน
กระเบื้อง บ้านโนนจตุตำบลกระเบื้อง
นี่ครับ หัวงามเพิ่นครับตัวนี้
ชลบุรี
แม่สาว
พวกแต่พวกนี้นี่เรา มันต้องสื่อตรงนี้
โอ้
นี่สาวคนว่า
แม่สาวทับตัวเนี่ยเฉพาะเนาะ
ครับพอพันราคาเงินแสน
คุณตาเราไว้เกือบเท่าไหรคุณตาเกือบจักปีก่อนพี่เนี่ย
78
ไป78 ปี
78ปี
78 ปีครับเลี้ยงงัวอยู่ข้างถนนครับผมงัวงามนะครับขี่รถผ่านโอ้ยก็เลยหลอกมาเบิ่งเห็นว่างาม ว่าจะถามสื่อแล้วเราไม่อยากขายว่าท่านอยากขายแล้ววะ <laughs> นะครับ ชื่นชมงัวงามครับผมอยู่ข้างถนนโอ้แม่สาวสูงใหญ่ครับตัวนี้ นะครับแข้งขายังไงนะครับ เพิ่งผสมโตไปนะพ่อเนาะเพิ่งผสมโตไปนะครับเพิ่นว่าเพิ่งผสมโตไปเพิ่นว่า
ไกลๆผ่านรอดไปแล้ววันที่10ที่ 5 วันที่10
นะ ผสมโตไป
ผสมวันที่5
นะครับ
วันที่5 เมษายน
ไปยังคือผสมโตพ่อบอกให้ฟังนะ
ไอ้พ่อจะผสมตัวเขาว่า แม่สาวอาจารย์เลยจะผสมตัวมันก็จะจบหัว
แม่สาวบ่อยากให้หมอลวง ย่านไอ้มดลูกเสีย
จะมาบอกเขา
หรือว่ามันขวาดยากกว่า
ว่าหลังจากมันสูงไงมัน
โอ้ย่านผสมงัวนวกแล้วมันตัวใหญ่มันขวาดยากงัวสาว
แต่
พ่อเราก็เลยว่า เอาท้องแรกเอาใส่โค้มตัวก่อนบ่
เออ
โค้มตัวมันจังสิตัวบ่ใหญ่เนาะคันใส่งัวนอก ขวาดยากอันนี้เป็นความเชื่อของคุณพ่อเพิ่น เวลาท้องนาเพิ่นจังสิใส่หลอดบ่พ่อ
เออ
เอางามนะครับแม่นี่
แต่ที่แรกว่าจะใส่หลอดแล้วคิดไปคิดมา
นะครับ
ท่านผสมพอหลอดผมมาพอปานนี้นี่
สวยงาม
มักแท้ๆได้ผมใหญ่ปานนี้
ตอนนี้มีคนใหม่จักบาทแล้วพ่อ ตอนแรกให้คนไหนจักบาทแล้ว
85
คนไหน85แล้วแต่สมัยเป็นสาวเนาะมาท่านได้ผสมเนี่ยเขาให้85เพิ่นว่าครับ นี่ครับงัวงามครับผมเลี้ยงข้างถนนนะครับแต่ว่ามีคนใหม่เรา85นะครับ85คือ85,000 บาทครับ แต่ว่าบ่ท่านได้ขายนะครับ ราคาบ่ท่านโดนใจพอว่าเราเสาเงินแสนครับ <laughs> นะครับ
สาวแสนตอนนั้นมันท้องแก่ๆก่อน
ทองแก่นี่เงินแสนแน่นอนแต่พอว่านะครับ ใครมีเงินแสนนะครับคอยมาถามมันว่าเงินเมื่อเนี่ยแต่พอท่านว่าครับผม นะครับ งามครับผม
บดจัด
ผมขี่ผ่านมากอะโอ้ เบรกดังเอียดแล้วครับผมขี่มา100กว่าแต่เบรกดังเอียดแล้วครับเห็นว่างามจอดทันทีครับ <laughs> นะครับ
ไปเบิ้งลูกที่
ใหญ่ยาว เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งอีกตัวหนึงครับผมที่ ว่าสวยงาม นี่ครับพี่น้องครับ ลูก KF31 ครับ เบิ่งกระดูกใหญ่ๆนะครับ นี่คือผลงานของพ่อ KF31 ครับพี่น้องครับ <laughs> นี่ครับ เบิ้งนะครับ กระดูกใหญ่ๆนะครับ KF31 แต่ว่าเป็นตัวผู้นะครับ <laughs> โอ้งามงาม เรื่องก็สวยนะครับไข่กระดำ KF31 นี่ครับก็คือ ตัวแม่นะครับของลูก KF31 นะครับนี่คือ แม่ของเพิ่นนะครับโอ้ ผลงาน KF31 บ่ผิดหวังครับพี่น้องครับ สูงใหญ่ๆนะครับกระดูกหนาๆนะครับนี่คือผลงานของ KF31 นะครับ <laughs> ก็ พี่น้องท่านใดนะครับที่มีแม่บอก แม่คอก อยากจะเห็นผลงานของ KF31 เนี่ยครับก็คือผมถ่ายทำให้ชมครับเบิ่งกระดูกนะครับเบิ่งแข้งขาใหญ่ๆนะครับบ่ผิดหวังนะครับของ KF31 นะครับเอา นี่ครับเบิ่งรอบๆครับผม โอ้สวยๆเอาเดี๋ยวเบิ่งตัวต่อไปครับผมครับบรรยากาศเลี้ยงแบบบ้านๆนะครับพี่น้องครับ นะครับ ตัวนี้ หญ้าเขียวขจีครับตัวนี้หลังจากฝนตกนะครับก็มีหญ้ามีหยังพอได้เล่มได้หยัง นะครับวิถีชีวิตของคนเลี้ยงวัวนะครับก็เลี้ยงแบบบ้านๆเท่านี้ครับเลี้ยงกลางทงกลางทานเนี่ยนะครับ <laughs> นะครับมีหญ้ามีหยังครับอยู่ ติดถนนนะครับเส้นพยัคฆ์ สตึกนะครับรถกระแล่นเนี่ยครับทางซีเรียนเนี่ยครับ โอ้มาเชิญชมสะออนว่างามของเพิ่นครับ
อีกสัก2 ปียังมีเศร้าเลี้ยงบ่
ครับ
แล้วหอดใจก็หอดนั่นเนาะ
คุณตาไว้เกือบ80 ปีเพิ่นเลี้ยงวัวงามอยู่ครับอยู่ข้างถนน
บ่ฮ้อนบ่พ่อแดดคักเด้ผมย่างลงมาผมก็ฮ้อนนี่
ครับ
ฮ้อนฮ้อนเพราะได้
เอา
ตากแดดน้ำมันได้
สำหรับคลิปนี้มีหลายผมแค่อยากมาเชิญชมนะครับ ของ
เนี่ยความสุขคนเลี้ยง
ว่าคุณตานะครับ อยู่กลางทุ่งกลางทานะครับ นะมันจะเป็นฟาร์มใหญ่ครับผมฟาร์มน้อยๆนะครับคอกวัวบ้านๆเขาก็มีวัวงาม ราคาเงินแสนให้กันนะครับ
ของดีคนมาให้ราคาฮอดคอกนี่ล่ะ
<laughs> วัวงามอยู่ใส่นายห้อยตามไปหอดหมดครับตัวนี้ ขนาดตามไปสามมีคนให้85แล้วเพิ่นว่านะครับ ตอนนี้ทับแล้วนะครับผ่านรอบแล้วรอบนึงนะครับ ผ่านรอบแล้วนะครับหนึ่งรอบนี่ครับสวยๆหนังหนาๆนะครับ โอ้งามอ่ะ
อยู่เทียบกับผม
นะครับ พอสูงเกือบ150แล้วครับพี่น้องครับ
150
ฮะบ่าวว่าที่มันกระมักอยู่ครับเนี่ย
สูง180 กว่า
เพิ่นจับเพิ่นหยังเพิ่นลูบเพิ่นเอาอยู่ครับเนี่ย <laughs> หลังตรงดีนะครับโอ้มักของพ่อเพิ่นอยู่นะครับ
ออกแนว
แต่เพิ่นมาท่านว่าราคา
แต่ว่าเรื่องโบดจัด
บ่าวว่าที่มันก็
ของดีให้เท่าใดก็บ่ขายคัน
จับอยู่ครับ แต่ว่า
เพิ่นบ่ขาย
บ่ท่านได้ว่ากันนะครับ <laughs> ของดีนะครับ ถูกใจแค่ไหนไม่ขายคือเก่านะครับ เอาสำหรับคลิปนี้ก็มีหลายผมแค่มาชื่นชมนะครับความสวยความงามของงัวนะครับของคนเลี้ยงงัวนำกันนะครับอยู่ไซก็จอดคุยกันได้นะครับ ผมกับคุณพ่อกับอัธยาศัยดีนะครับก็จอดคุยนะครับอยู่ข้างถนนนี่นะครับ คนเลี้ยงงัวคือกันนะครับก็สอบถามนะครับ ว่างามแบบใดนะครับ ลูกพ่อใดนะครับแสดงเป็นแนวทางในการเลี้ยงงัวผมได้ถ่ายคลิปมาให้เบิ่งนะครับ ตอนนี้ก็ <laughs> ขออนุญาตนะครับปิดคลิปสำเร็จก่อนนะครับเด้อกับว่ามีหลายผมขอกล่าวลาและสวัสดีครับผม สวัสดีครับ